มันยังไม่เข้าเกณฑ์แต่ผมเสียดายว่าจริงๆเนี่ยผมก็อยากเห็น
อ่า ก็ผมทำ AI ไว้ให้แล้วอ่ะ
เออไม่ใช่คือผมเนี่ยอยากเห็นคุณทักษิณออกมาข้างนอก
อ๋อ
แล้วใส่ชุดนักโทษ
อ๋อได้เป็นตัวนักโทษจริงๆใช่ไหม
อ้าวใช่ไงใส่ชุดเหมือนคนลอกท่อถูกไหมล่ะคุณจะมาใส่สูทได้ไงล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่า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 ไม่ได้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 
ต้องใส่ชุดออกมาจาก
นักโทษแต่สูไม่ได้
ไอ้เสื้อสีส้มสีฟ้าอะไรเป็นชุดเครื่องแบบของ
อืม อืม
ผู้ต้องขังเด็กขาดชายอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วลองคิดดูนะสมมุติว่า มีข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยนักโทษชายทักษิณเนี่ย จะไปคุมไปเป็นผู้ช่วย
ผู้คุม
ผู้คุม
คุมนักโทษอีกที
หัวหน้าทีมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะศัพท์เรียกอะไรก็ไม่รู้ลอกท่อที่งามวงวานอ่ะสมมติใกล้ๆงามวงวาน
อ่า อ่าอ่า เอาแค่นั้นเหรอ
คุณว่า คนจะแห่ไปดูไหม
โห
ช่างภาพโอ้ต้องไปดูว่าผมเนี่ยจะให้ทีมงานเป็นไลฟ์สดเลย
มันยิ่งกว่าดีเห็นตัวเฮี้ยสวนลุมอีกนะ
เออเนี่ยคนก็จะโอ้ยโอ้ทักษิณเป็นหน้าอย่างเงี้ย
เออ พี่รู้ป่ะตัวเฮี้ยสวนลุมเนี่ยมันดังระดับโลกนะแต่ถ้าเกิดทักษิณไปนี่คนดูทักษิณมากกว่านะ
รู้มากกว่ารู้มากกว่า
โอ้โหไม่คิดหรอกครับว่าจะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม